เมื่อยังไม่รู้อริยสัจ ก็ไม่สามารถลงหลักแห่งความรู้ของตน ภิกขุทั้งหลายสมณพราหมณ์บางพวกไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงว่านี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ เขาย่อมมองสีหน้าของสมณพราหมณ์อื่นเพื่อให้รู้ว่า ท่านผู้เจริญนี้เมื่อรู้ก็รู้จริงหรือเมื่อเห็นก็เห็นจริงหรือดังนี้ เปรียบเหมือนปุยนุ่นหรือปุยฝ้ายเป็นของเบาลมพาไปได้ เมื่อวางอยู่บนพื้นที่อันเสมอ ลมทิศตะวันออกก็พัดพามันไปทางทิศตะวันตกลมทิศตะวันตกก็พัดพามันไปทางทิศตะวันออกลมทิศเหนือก็พัดพามันไปทางทิศใต้ ลมทิศใต้ก็พัดพามันไปทางทิศเหนือข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกขุทั้งหลายเพราะปุยฝ้ายนั้นเป็นของเบา ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นที่สมณพราหมณ์บางพวกไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงว่านี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ เขาย่อมมองสีหน้าของสมณพราหมณ์อื่นเพื่อให้รู้ว่า ท่านผู้เจริญนี้เมื่อรู้ก็รู้จริงหรือเมื่อเห็นก็เห็นจริงหรือดังนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่เขาเป็นผู้ไม่เห็นซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ภิกขุทั้งหลายส่วนสมณพราหมณ์บางพวกรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้คือทางดำเนินให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ เขาย่อมไม่มองสีหน้าของสมณพราหมณ์อื่นเพื่อให้รู้ว่า ท่านผู้เจริญนี้เมื่อรู้ก็รู้จริงหรือเมื่อเห็นก็เห็นจริงหรือดังนี้ เปรียบเหมือนเสาเหล็กหรือเสาอินทขีละมีรากลึกเขาฝังไว้ดีแล้วไม่หวั่นไหวไม่สั่นคลอน แม้พายุฝนอย่างแรงพัดมาจากทิศตะวันออกจากทิศตะวันตก จากทิศเหนือจากทิศใต้ก็ไม่สั่นคลอนไม่สั่นสะเทือนไม่หวั่นไหว เพราะเหตุไรเล่า เพราะมีรากลึกเพราะฝังไว้ดีนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น ที่สมณพราหมณ์บางพวกรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ เขาย่อมไม่มองสีหน้าของสมณพราหมณ์อื่นเพื่อให้รู้ว่า ท่านผู้เจริญนี้เมื่อรู้ก็รู้จริงหรือเมื่อเห็นก็เห็นจริงหรือดังนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะความที่เขาเป็นผู้เห็นซึ่งอริยสัจทั้งสี่ด้วยดีแล้ว อริยสัจสี่อย่างไรเล่า สี่อย่างคือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้